วันนี้ช่วงมิตรการนะจะพามาดูการเป็นพรีเซนเตอร์ของ มาสค์ไรเดอร์ ก็อตชาร์ด นะ นี่มากัน 3 คนเลย 3 ไรเดอร์นะ ของ ก็อตชาร์ด นะ น้ำดื่มเนี้ยมันมีชื่อว่าโอโรนามินซีนะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ไม่เก่งภาษา ทั้งภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษนะ
みんなが大好きな
คือมันเป็นน้ำดื่มกระหายร้อนไงครับผมมัน
オロナミンC について学んでいこう。
ไอ้น้ำขวดเนี้ยมันมีทั้งหมด 120 มิลลิลิตรนะ คือไอ้ขวดเนี้ยมันมีมะนาวทั้งหมดเนี่ย11 ผลนะ เยอะนะ เยอะอยู่นะ 11 ผลนะ นอกจากมีน้ำมะนาวเนี่ย มันจะมีวิตามิน B2 B6 ด้วยไง มีกรดอะมิโนแล้วก็มีผสมน้ำผึ้ง โอ้โห เยอะแยะมากมายนะ กินทั้งเปรี้ยวทั้งหวานนะ อุ้ยกลมกล่อมนะ อร่อยนะ นอกจากนั้นเนี่ยคือไม่ต้องกลัวนะ แบบ
甘いな、一ノ瀬大太郎。
ไม่มีสารกันบูดนะไม่อันตรายนะ
しかし
กินเข้าไป
入っているのはビタミンC だけじゃないんだ。
อร่อยนะ นอกจากนั้นเนี่ยคือในขวดที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยมันป้องกัน
秘密その2、ビタミンB2、B6 も入ってます。
UV จากแดดไง คือมันช่วยให้ไอ้วิตามิน B6 B2 เนี่ยหรือน้ำมะนาวที่เป็นวิตามินเนี่ยไม่ตายไง
秘密その3、オロナミンC のこの黄色は？
กินเข้าไปเนี่ยได้ความสดชื่นไงโอ้โหกินแล้วคลายร้อนเลยนะ
ビタミンB2 本来の色です。
ดูสิ น่ากินไหมล่ะ นะครับผมก็เป็นพรีเซนเตอร์นะ
さすがだ、一ノ瀬。
นะฮะ เนี่ยที่บอกว่ามีน้ำผึ้งนะ
もちろん
คุย
知っているに決まってるだろう。
อย่างที่ว่าไง หน้าร้อนไงก็ต้องแบบขายเครื่องดื่มนะ
本当かな。
ให้คลายร้อนนะ
じゃあ
คน
瓶が茶色い理由は？
ทำงานเด็กๆนะ เหงื่อแตกพักๆๆต้องกินนี่นะ
秘密その5、
โอโรนามินซีนะครับผมโอ้โห
茶色い瓶が日光からビタミンを守っている。
หวานเจี๊ยบ นะ นี่แดดเข้าไม่ได้นะ ที่บอกไปมีขวดสีน้ำตาลไง มันกัน UV ไง
二人とも仲いいね。
นะ เสียดายนะน่าจะมีขายที่ไทยนะ
これら5 つの要素でオロナミン C はできているんだ。
ที่ไทยน่าจะร้อนกว่าญี่ปุ่นนะ 40 กว่าองศาไปแล้วเดินออกหน้าบ้านไปเนี่ย เหมือนตกนรกทั้งเป็นนะ โอ้โห แดดเผาแบบเปรี้ยงเลยนะ
元気な毎日を過ごすには。
オロナミンC が欠かせないってことだな。
ที่จริงไม่ได้มีแค่ก็อตชาร์ดนะที่เป็นพรีเซนเตอร์นะนู่นตั้งแต่ไรเดอร์โกดแล้วนะฮะยันมาถึงก็อตชาร์ดก็ยังเป็นพรีเซนเตอร์อยู่
そういうことだ。以上、特別授業はここまで。じゃあ一ノ瀬、
แสดงว่ายังขายได้นะฮะ โอ้โห
例のあれ頼むぞ。
มาเป็นพรีเซนเตอร์ยาวๆเลยนะ นะครับผมนะก็ใครอยากกินก็
またいつものか。
笑えないジョークだ。
ต้องคงต้องไปญี่ปุ่นนะ แล้วก็ลองซื้อมาดูนะว่าอร่อยไหมนะ นี่กำลังการันตีเลยว่าน่าจะอร่อยนะกำลังอึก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 เลยนะอ้ายอร่อยอร่อยอร่อยนะอุ้ยคุยไปไม่ออกคุยว่าอะไรว่าอุ้ยอร่อยอร่อยนะลอง
おいしい。
ใครมีปัญญาซื้อก็ ลองไปบินที่ญี่ปุ่นแล้วก็ซื้อมาดูนะนี่